ในบทที่ 6 นี้นะคะ เราจะมาดูเรื่องความแตกต่างของช่วงวัย หรือที่เราเรียกว่าคนแต่ละเจนกันค่ะ และจะมาดูว่าการทำงานเป็นทีมระหว่างแต่ละช่วงวัยจะเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แน่นอนนะคะว่าการทำงานในหนึ่งทีมเนี่ยคงจะไม่ได้ประกอบไปด้วยคนในเจนเดียวกันทั้งหมดถูกไหมคะ ในหนึ่งทีมอาจจะมีทั้งเจนที่เกิดก่อนเรานะคะ และเจนที่เกิดหลังเราก็ได้ช่วงเวลาในการเติบโตสิ่งที่ทุกคนเจอมานะคะ ในช่วงชีวิตของตัวเองเนี่ยล้วนแต่ทำให้ทุกคนมีความแตกต่างกันนะคะ ความแตกต่างนะคะ เราจะมองเป็นปัญหาก็ย่อมได้ แต่เราจะมองให้ดีกว่านั้นนะคะ โดยมองว่ามันเป็นพลังพิเศษของคนแต่ละวัยที่จะมารวมกันแล้วเนี่ยทำให้ทีมของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันมีพลังมากขึ้นก็ได้เหมือนกัน เรามาดูลักษณะเด่นของคนแต่ละรุ่นกันนะคะ อันแรกเลยเนี่ยเนาะที่เราเคยได้ยินกันก็คือ Baby Boomer คือคนที่เกิดในพศช่วงประมาณ 2489 ถึง 2507 นะคะ ถ้านับเวลานะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีอายุประมาณ 61 ถึง 79 ปีเนาะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเริ่มเกษียณกันไปแล้วนะคะ แต่ว่า Baby Boomer ที่ยังอยู่ในระบบการทำงานเป็นทีม ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยคือเจ้าของธุรกิจเป็นต้นเนาะ คนกลุ่มนี้นะคะเขาโตมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเศรษฐกิจในช่วงขาขึ้น เขาก็จะมีค่านิยมนะคะของการอดทนทำงานหนักเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ เพราะเขาทำแล้วมันได้ผลจริงๆ ถูกไหมคะ เพราะเศรษฐกิจมันเป็นขาขึ้น เขาก็จะชอบอะไรที่มีระเบียบวินัยนะคะ แล้วก็มองหาความมั่นคงที่ยั่งยืน เราก็อาจจะได้ยินนะคะ เสียงจาก รุ่นคุณย่าคุณยายเราเนาะว่าทำงานนี้สิจะได้มั่นคง ทำงานนั้นสิจะได้มั่นคง ซึ่งเด็กยุคใหม่เนี่ยก็อาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งกับความคิดของคุณย่าคุณยายอยู่เหมือนกันเนาะ ต่อไปนะคะ ลูกๆของ Baby Boomer เนาะก็จะเป็น Gen X นะคะ Gen X ก็คือคนที่เกิดในช่วงพศ 2508 ถึงประมาณ 2523 นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะอายุประมาณ 45-60 ปีเนาะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นซีเนียร์ในองค์กรละนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยค่ะ เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาในช่วงของวิกฤตเนาะ ต้มยำกุ้งนะคะ หรือว่าสงครามเย็นเนาะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของความไม่แน่นอนนะคะ ก็จะได้เห็นความรุ่งเรืองเนาะที่เริ่มเสื่อมสลายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้จะตั้งคำถามในเรื่องของความมั่นคงขององค์กรเนาะ ตัวเองเนี่ยชอบทำงานหนักนะคะ แต่ว่า ก็จะมีคำถามด้วยว่า องค์กรเนี่ยมั่นคงจริงหรือเนาะก็จะไม่ปักใจเชื่อกับองค์กรใดองค์กรหนึ่ง Gen X จะชอบแยกงานออกจากชีวิตส่วนตัวเนาะ Gen X จะมองว่าทุ่มเทกับการทำงานนะคะเรื่องส่วนตัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราอาจจะเจอ Gen X ที่ไม่ค่อยเล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวในที่ทำงานให้กับหัวหน้าหรือลูกน้องฟังเนาะคนที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทมากๆนะคะต่อไปนะคะเป็น Gen Y เนาะ Gen Y ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งว่า Millennials นะคะ Gen Y ก็จะเป็นคนที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2524 ถึง 2539 นะคะ ปัจจุบันก็จะมีอายุประมาณ 29 ถึง 44 ปีนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยค่ะในช่วงที่กำลังเริ่มจะเป็นวัยรุ่นเนาะก็จะมีการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ MP3 นะคะ เขาก็จะชอบการสื่อสารที่ชัดเจน แล้วก็เป็นการสื่อสารสองทางเนาะ สามารถที่จะใช้แอปส่งข้อความใช้วิดีโอคอลหรือโปรแกรมการจัดการโปรเจกต์เนี่ยได้นะคะ จะไม่เกิดการต่อต้านมากนัก Gen ต่อมานะคะ Gen สุดท้ายที่เริ่มเข้าสู่ระบบแรงงานแล้วก็คือ Gen Z นะคะ Gen Z ก็จะเป็นพศประมาณ 2540 ถึง 2555 นะคะ อายุก็จะ 13 ถึง 28 ปี เพราะฉะนั้นก็จะครอบคลุมเด็กที่ยังเรียนอยู่ แล้วก็กลุ่มที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงานด้วยนะคะ กลุ่มนี้เขาเป็น Digital Native ก็คือเกิดมาพร้อมสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตนะคะ อยากรู้อะไรเข้าถึงข้อมูลได้ไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีไอเดียแปลกใหม่เยอะ เขาชอบเรียนรู้นะคะ เขาอยากรู้อะไรเขารู้เลยเนาะ ชอบการสื่อสารที่เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นความสามารถ ความรู้ที่เขาต้องได้รับเนี่ยมันไม่ได้มาจากผู้ใหญ่อีกต่อไปแล้วถูกไหมคะ เพราะเขาอยากรู้อะไรเขาถามอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยเนาะ กลุ่มนี้นะคะชอบการสื่อสารที่ไวนะคะ ไม่เป็นทางการสั้น แล้วก็มีการใช้อีโมจิ มีการใช้ข้อความเสียงประกอบไปเวลาสื่อสารเนาะ ก็จะเน้นการทำงานที่ตัวเองสบายใจมากกว่าการทำงานหนักนะคะแล้วก็ซ่อนความเครียดเอาไว้จนสุดท้ายพังไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเนี่ยเขาก็จะชอบเจ้านายที่แสดงความเห็นอกเห็นใจเนาะเปิดเผยให้กำลังใจมากกว่าเจ้านายที่ใช้วิธีแบบถ้าไม่อดทนแล้วเมื่อไหร่จะได้ดีนะคะคำพูดแบบนี้ใช้กับเด็กเจนนี้ไม่ได้แล้วเนาะเราต้องใช้วิธีตามสนับสนุนเขาแทนนะคะแล้วก็ด้วยความที่วัยเนี้ยค่ะเป็นวัยที่เกิดมาพร้อมกับการสร้างงานใหม่ได้ด้วยตัวเองเนาะเขาก็เลยเปลี่ยนงานง่ายนะคะเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะแล้วก็สามารถที่จะสร้างงานของตัวเองขึ้นมาที่ไม่เคยมีมาก่อนได้แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับบทที่ 6 ค่ะเดี๋ยวต่อไปบทที่ 7 บทสุดท้ายของเรานะคะเราจะมาดูกรณีศึกษาและบทสรุปของการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ